สบายดี ยามค่ำคืนพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำบ่แม่น้ำเราไม่ได้ปลาลุง
น้องเนยก็ขึ้นมานอนนำคือเก่าพี่น้อง ซอยค้นของขึ้นบ้าน และขึ้นเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งซ้ำตอนกินข้าวกะพากันกินหยังก็กินไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมื้อหน้าสิถ่ายให้เบิ่งสอนน้องณัชชามาข้าว ครั้งแรกได้นี่สิมาสอน
เอาแล้ว
<laughs> ซอยกัน ส่วนน้องเนยน่ะเกลือเข้ามาแล้ว แล้วก็ซ้ำนมไป จานก็ต่อไปนี่ก็สิสอนให้ล้างเอง
นี่
อืมใส่
อีกว่าแม่น้ำ
โดยเอาอีก น้ำท่วมเขา เออเอามือเศร้าบัดนี้ เก็บออกก้อนนี่ ตัวนี้นะข้าวกากนี่กินบ่ได้นี่
อี ค่ะคอ
ข้าวเปลือกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ้านห้องข้าวกาก อืม โคเล่โคเล่ นี่เก็บออกบางเทื่อมันอยากมีในโรงสีเขาเขาเจ้ามันบ่ดีพี่น้อง มันก็อยากมีมา กับบ่หลายปานใดเก็บออก
อืม
แต่ว่าเขา
ไม่
แต่ว่าบางโรงสีกับบ่มีได้ข้าวกากนี่แต่รอบนี้นั่น ข้าวกากหลาย
เรากลับได้ปะ
แม่น อ่าค่อยเย็นออกค่อยเย็นน้ำออกบัดนี้ อ่ะพอละ เย็นน้ำออกระวังเขาเหี่ยน้ำคอย
นี่ออก เออ
ค่อยๆอ่า
ปิดแต่ละต้นคิดไว้ยังว่า
สอนให้หูบ่ให้ อยู่ซื่อ
บ่ให้อยู่ซื่อๆบ่มีงานทำบ่
อืมแม่น <laughs> อ่ะพอตักน้ำใส่อีก ช่วยกันกินน้ำกัน คอยเด้อเทจวกลงไปมันสิเหี่ย อืม
พ่อบ่
เศร้าอีก โคเล่โคเล่อีก นี่เศร้าเขาเห็นเห็นเขากากก็ออก
นี่แหละ
เออแต่ว่าน้องเนยนั้นเริ่มเป็นแน่แล้วพอดาวซ้อนอ่ะนะ น้องซ่านี่ยังพันเป็น น้องเนยนี่ได้สบายเลย อ่าเทออกมานี่
แต่ทำไมน้องน้อยนะอ่านเลขไม่เป็น
มีแน่ก็ยามัน อ่าเลขมาเป็น
อืม
อืมคอยเด้อมันสิเหี่ยเด้อให้เขาเหี่ยค่อยๆใจเย็น อืม
ใจเย็นๆบ่
น้องห้ามหน่อยนั่นขึ้นเฮือนแล้ว ขึ้นไปเฮือนแล้ว ยามแรงพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้เราเห็นฝนจะตก น้ำคือขุ่นแต่
น้ำเขามาเป็นแบบนี้แล้ว อ่าพอละมันสิเหี่ยบัดนี้ เอาน้ำใส่บัดนี้พอเลยบัดนี้ มาไหวเบิดคืนบ่ได้พี่น้อง <laughs> อืมนั่นเด้ค่อยๆนะคันคันบ่ค่อยแล้วมันสิเหี่ยเห็นบ่ เขาเหี่ย
อะไร
เอาใส่อีกให้มันถ่วม อืม มาสองถ้วยเอาอีกใส่ให้เบิดนะ
เอาป่ะ
เออพอเอากระซ้ำใหญ่งุ้มไว้บัดนี้
เห็น
ต้มไข่พอดาวต้ม งุ้มงุ้มงุ้ม งุ้มบ่ให้ง่ายเนาะนั่น เออ เอองุ้มลงเออไข่จะมามา
นี่
กินข้าวห้าวหมดแรง
แล้วก็นี่
อ่าโอเคเรียบร้อยจื้อไว้เด้อมื้อหน้า คือฝนคือสิบ่ตกดอกพี่น้องเอ้ย เด็กๆกับเขาในเฮือนเบิดแล้วห้ามหน่อยกับเขาก็พอแล้วพี่น้องเอ้ย ครัวเฮา สำคัญพี่น้องขาดบ่ได้ นุ่มกับ <laughs> เบาะนอนเพิ่นพี่น้องเอ้ยของประแพน เอาขึ้นไปนอนนำ เบาะสีเขียวนี่เพิ่นมักแห้งประแพนเอ้ย บ่มีเบาะสีเขียวนี่นอนก็บ่ค่อยหลับ งามนะอีตลอด สิรู้สึกโตตลอด พอเอานี่ขึ้นไปแล้วก็เออใครแน่ รถกับพอดาวก็ เสียบกระแจค่ะ เวลาจะบอกให้เพิ่นล็อก เด้อเผารถเด้อโอ้ยปุ๋ยกระท้องจนสิแตกแล้วพี่น้องเอ้ย เว้ยสิคลอดลูกมื้อใดปุ้ย ท้องครั้งที่สอง ดุก เผาเคียงเบิด ไฟ หน้าบ้าน เขาแนมมาเขาคิดว่าสิแซงอีหยังเลยเนาะ ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่พี่น้องเอ้ย กลับมาในเฮือน นี่บ่มีพายุเลย โล่งๆพี่น้องเอ้ย หลอดไฟสองหลอดนี่ก็ตายพี่น้องเอ้ย ในห้อง หน้าบ้านแล้วก็ นี่แหละสองหลอดนี่ ตายหมดเลย ยังบ่ทันได้ซ่อมพี่น้องเอ้ย มันแพง หลอดละห้าร้อยมือฝนตก
ร้อนออกมาตรงนี้มันทำไมมันร้อนขนาดนี้
สิไปไส
ไปจักนุ่ง
ไปกางมุ้ง
แต่ก็ไม่ได้มาทำโต
เออยังอยากนอนบ่ เราไปกางมุ้งพี่น้องเอ้ย
พอเลย
จ๊ะเอสวัสดีครับสบายดีว้าวเอ้ยหื่นนะ
สบายดีป่ะลุง
สวัสดียามแลงเด้อยามค่ำยามมืดเด้อ ปลาลุงบ่เห็นปลาลุงคิดฮอดแหละ บอกแรกปลาลุงก็บ่ถึกซ้ำ <laughs> ปลาลุงได้กินต้มมาม่าบ่จ๊ะไอ้จีมือบักงามน่ะเอ้ย ผู้เด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ยบ่ได้ให้กำอีกแล้วเด้อ คันบ่เว้าได้ผู้เด้อจังสิถามให้ เฮียนเว้าผู้เด้อพี่น้อง จ้าเอ จริงจริงจ้า เห็นแม่บ่หาเห็นแม่เยอะ จื้อแม่อยู่ จื้อแม่อยู่ลูก จื้อแม่อยู่บ่ แม่แม่ แม่แม่ อยู่กับแม่อยู่กับพ่อ แม่พี่น้องเอ้ยแต่ละมื้อแต่ละคืน
อ๋อมีเหมือนกัน
อยู่แล้วขาดบ่ได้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 นี่ได้
มาในมีเหมือนกัน
ที่นอนเพิ่น
อืม
จ้าเอ๊หาวละ ยกที่หนึ่งเพิ่งตื่นนอนเที่ยงคืนอีกแล้วใช่ไหม เที่ยงคืนเพื่อพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นสินอนอีก นอนหน่อยเอ้ย
นี่บอกว่าทำ บอกว่าแฟนซื้อให้ว่าทำไหม นี่
ของเล่น กะเอาเขามาอยู่บ่หลายพี่น้องอยู่นอกส่วนหลายเพราะว่าส่วนหลายก็ ป้าไว้อยู่นอกเบิด
ปะว่าบ่ได้ได้ที่นอนมาทำกินฮอดว่า
ขาด ขาดบ่ได้ที่นอนหามนี่ อะไร
ทำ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 
พ่อพ่อแม่แม่
ทำทำ
อยู่นำกันแต่ละคืนพี่น้องเอ้ยนี่แหละ จ้ะเอ๊ะ
ก็เอาแก้มหน่อย
ปลาลูกว่าเขาหอมเผื่อปลาลูกแน่
อืม
เดี๋ยวนี้เอามือจับมือมือแม่ได้นะยัดเข้าปากกัดดูได้แขวหนูเพิ่นท้องเหล็มนะเฮ้ย อ้าบอกออกสำเร็จหนูน้องเรียกขี้เค็บ พอเป็นยังปลาลูกตัวมาม่าเด้อ
ไปเอื่อยมาทำถึงหาพันปี
อืม ไปเอื่อยถือว่า มาหาแต่ว่าถือเจ้าเฮาน่ะบ่ได้ซื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
เลขอายุพอเบาไข่พี่น้องเอ้ยหกสิบปีเต็ม
อืม ให้เฮงลูกหลานอีหลีเนาะบ่มีไผถือบ่
หลายคนเนาะ
ป้า
มาในงานน่ะที่ว่า ถือหลาย
อืม
ตึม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 
จ้าเอ๊ะ นมก็ยังกินนมแม่อยู่พี่น้องเอ้ย เทื่อละสามออน ปกติเลยกินละหากสามออนก็จริงอยู่พี่น้องขวดหนึ่งนี่ถ้ายังบ่นอนนั่น ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งกินใหม่อีก
เบิ่งน้องๆเรานอนหนุ่มๆเลยอะไรอ่ะหนุ่มๆหนุ่มๆเอ๊ะอะไรหนุ่มๆเอ๊ะอะไรหนุ่มๆ
พอจับให้นอนเด้อ
อะไรหนุ่มๆไง
จ้าเอ๊ะ
เฮ้ยหายัง หายัง อันนี้ เอาไว้เฮ็ดอะไรไหม
เออเนยน่ะยังไปกลางมันมุ่งอยู่น้องยักน้อยเพิ่นมา
นี่ครับ
เพิ่นเริ่มหาวแล้วกินนมมาลูก
หาในไหนนี่
ที่นอนปลาแพนนี่หอมขนาดเลย หอมกินมาห้ามบ่ ไปหาเห็ดเห็ดก็บ่ออกพี่น้องเอ้ยจะสิไปทางใดยังบ่ทันออกหรือจั่งใดนี่แหละเห็ดก็ได้บ่ได้เพิ่นขึ้นโคกก็บ่ได้ไปโคกไปป่ากะฮะกำลังคันแขวพี่น้องเฮ้ยแขวเล่มที่สี่กำลังสิออกค่ะว่ะเล่มทั้งเทิงบ่จักเปิดอยู่ยี่สิบองศาพี่น้องอากาศข้างนอกก็ร้อนอบอ้าว
เออแบบนี้ครับนี่เอาไฟคือเหลืองให้ใช่ไหม
จ๊ะเอ๊ะน่ะ
นิ่งหน่อยนิ่งหน่อยนิ่งหน่อยเราบอกไปไหวหลุดกันเด้อเด้อนิ่งนิ่งนิ่งก็ดูดูที่ไหนนี่ไง
พระเอกน้อยกินนมต่อพี่น้องเอ้ยพูนเฮ็ดหยังอะน่ะเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังน้อนมกะใกล้อยากเบิดแล้วล่ะพี่น้อง <laughs> นมแม่บ่หลายปานใดแต่ก็ยังไคใกล้สิฮอดหกเดือน <laughs> ยังไคซื้อนมอยู่ตั้งแต่แรกเกิดเนาะเบิดประมาณสองพันนิดๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยซื้อนมสองพันห้าซื้อสองเทื่อแล้วก็กินนมแม่มาเลยอันหลังจากที่เลิกกินนมผงแล้วมากินนมแม่นี่รู้สึกว่าเพิ่นอั่นท้องบ่อืดปานใดช่วงกินนมผงนมแม่นำอะท้องเพิ่นอยากอืดแหละเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นบ่สบายท้องแต่ว่าต่อไปก็สิเป็นประมาณนั้นแหละพี่น้องเอ้ยนมนมแม่ก็อยากเบิดแหน่แหละบางเทื่อก็บ่ทันเฮาลูกสิกินพี่น้องเอ้ยนะหำนี่แหละจักหน่อยเอ้ยเนยเข้ามาเล่นนำให้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเข้ามารับชมคลิปฝากเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อบ๊ายบายป้าลุงเอ้ยเนยมาแล้วอะไรพี่น้องเอ้ย